เตรียมตัวเตรียมตัวรวมรวมรวม
อย่าลืมใส่ยาที่ช่องนะไม่ใช่
ขอบคุณ ขอบคุณที่เตือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสูตรมา เอากดผิด
เราตรงตรงเรามันเป็นเนิน
เอาไปเดินก็ใส่
มีโกคุยอมานะมีโกคุยอมา
รีซอรีซอเก็บไปเดทได้ที่อันหนึ่งมะ
มีมีมีเดี๋ยวนะ
รีซอ
คือเสีย อุ้ยหลุดโอ้ยโอ้ยต่อยกันเองโอ้ยมึงอย่าต่อยกันเองโอ้ยเฮ้ยเอาทำไมกูโดนทำไมกูโดนมาดิมาดิ มาดิ โอ้ยติดยาติดเย็นมาดิ มา เออ โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูปั๊มยาก่อนเลยกูปั๊มยากูจะตายกูจะตายทำไมกูต้องเป็นคนโดนวะ ทาดาทาดาขอทาดาอย่า เจ๊ทาดา กูไปหาใครเอานี่ไงเอาไอ้นี่เลยเมื่อวานเพิ่งคุยกันสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Love you love you
เฮ้ย love you เฉยไอ้ ไอ้ สมหวังนี่หว่า เออสมหวังข้าวมันไก่สมหวังข้าวมันไก่อย่าสมหวังสวยมากสวยมากที่ตัดให้อย่าอย่าอย่าตีน้องผมเอาล่วงไปแล้วน้องกู กูวิ่งวิ่งชิวแล้ววิ่งชิววิ่งชิวกูวิ่งชิวสมหวัง สมหวังข้าวมันไก่ กูหลุดแล้วหลุดแล้วกูหลุดแล้วกูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว กูหลุดแล้วกูหลุดแล้วคือตัวดูดไม้เฮ้ยเราชนะโอ้ยเชี่ยไม่ <laughs> เขาขี้กันเอง เขาขี้กันเอง
ของด่ากูด้วย
เอ้าเอ้าทำไมกูโดนเฮ้ยทำไมกูโดน กูวิ่งหนีก่อนเลยกูวิ่งหนีก่อนเลยกูยืนอยู่เฉยๆ <laughs> นี่ไงชนะแล้วถ้าหมาชัยมันมายังไงก็ต้องชนะทุกคน อุ้ยอุ้ยเขาเหลือเยอะเหรอนะชิบหายแล้ว ทำไมแย่งกันอย่างนั้นน่ะ เมื่อดวงใจมีหลัง ดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล เห็นหน้าเธอล่องลอยลับไป ถึงแดนดินสิ้นในหัวใจ เมื่อดวงใจเจ้าเอ๋ย โอ้ใจ ละเอ
ใครมันร้องอะไรวะเนี่ย
อ คิดถึงเธอ เห็นเธอลำไป
ใครมาร้องเพลงอะ
โอ้โห โอ้โห มิวเหลือมิวคนเดียวไอ้ไอ้ตายกูไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า ดับคู่
ดับคู่ดับคู่ยังไงอะดับคู่
ดับคู่ เอ้า อะไรเนี่ย ดับคู่อ่ะ
เรากู้
ดับคู่อ่ะ โอ๊ย
ชิวเกินว่ะสั้น กูไม่น่าเล่นเลย จะเล่นไปกูกลัววิ่งเข้าไปโดนไม้เลื่อนเหลือห้า ตายคู่ครับพี่ออล่า
ดับคู่อ่ะ
อะไรเนี่ย
ตายคู่ครับ
เห็นแล้วว่าตายคู่ เพราะฉะนั้น airdrop ลูกนี้อดนะจ๊ะ
โอ้โห
เอา
บ๊ายบาย
โอ้
โอ๊ย
โอ้เกนจิ
น้องเกดเหลือคนเดียว
จิอุตส่าห์เก็บสามเก็บสี่โอ้ วันนี้ตอนสุดท้ายพร้อมกัน โอ้ โอ้จบแล้ว จบแล้วเออ
ไม่นะ
ยินดีด้วยนะครับ airdrop ลูกนี้ฟรี
ไม่นะ
โอ้โห
ดับคู่เฉยเลย
กูสาห์เดินเข้าไปร้องเพลง เมื่อดวงใจมีรัง
XD มันหมดค่า bandage ไปเท่าไหร่วะ XD หมดรวยขนาด
ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล เป็นไง ของจริงเขาชิวอย่างนี้แหละทุกคน พี่ไอชิวอ่ะน้องๆเป็นไงไม่ได้เหี้ยอะไรเลยทั้งคู่เลื่อนเหลือห้ากูมายืนร้องเพลงกูโดนด่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้งี้กูเหลือเป็นคนสุดท้ายดีกว่าไม่น่าเลย ถ้าเขาไม่ตีผมแล้วเขาไปตีมิวน่าจะมีโอกาสได้อยู่
พี่กึ๋ย ทำไมพี่กึ๋ยแบกกีตาร์ตีเขาล่ะ
XD นี่รวยเนาะ รวยจริงๆ
โอ้ยจะหมดแล้ว
ปั๊ม bandage กันเป็นว่าเล่นเลยรวยจริงๆสงสัยราคา สองพัน น่าจะถูกไป
โอ้โหโคตรแพงเลย
bandage สองพัน น่าจะถูกไป
ทำไมเราตีกันแล้วนายกชนะ
ไม่มีใครได้ครับ ใช่ ไม่มีใครได้ไม่ได้อะไรด้วย
bandage สองพันถูกไป
ว่าจ่าฟ้า
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ปรับราคาให้ มีไม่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 มีโปรคนละครึ่งแอดมินเก็บเรียบร้อยแล้วแยกย้าย
บอสขี้หัว
โดนที่หัว เอาแล้วฮัลโหลไม่อุ้มไปหาหมอ
ขยะน่าจะเป็นร้านแล้วมั้ง
นี่ไงคนที่มัวแต่ร้องเพลงนี่ไง
นี่ไงคนที่ร้องเพลง
เออมัวแต่ร้องเพลง
เป็นไงเป็นไง
ร้องเพลง
ไงล่ะมัวแต่ร้องเพลงไม่ช่วยเพื่อน
ถ้าช่วยก็ได้แล้วเนี่ย
แล้วกว่า
โอ้ยเนี่ย
ไม่ช่วยเพื่อน
กูพูดคำเดียว
เมื่อกี้
กูเหลือเลือกแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กูได้อยู่คนสุดท้ายเถอะ
มิวคนสุดท้ายมิวก็เหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นึง
เพื่อนต่อยแทบตาย
ฟังกูดีๆนะกูเปิดให้แล้วนะ
พี่เกย
พี่เกยโยนเกม
พี่เกยโยนเกม
ไม่ได้โยน
ทำไมไม่ช่วยเพื่อน
ก็ไม่อยากเข้าไปตัด
มิวคนเดียวมิวแบบโอ๊ยทำไงดีวะ
กูตายก่อนมิวอีก มิวพี่ตายก่อนมิวอีก
นี่นะรอบสุดท้ายคือแบบเสมอ คนละไม้สวนสวนไม้สวนไม้
ครับผม
อะไรคือจับกีตาร์วิ่งร้องเพลงอ่ะ
กูตายก่อนคนแรกกูโดนด่าจริงจริงเปิดกูก็เปิด เปิดก็เปิดให้ ตายก็โดนด่าโอ้โหเจริญชีวิตไอ้กึ๋ย
ไปได้ได้ หลอมเผื่อด้วยก็ได้นะ
ได้
ได้ได้ได้
เมื่อดวงใจมีรัก เมื่อดวงใจมีลัง ดังเจ้านกโผบิน บินไปฮัลโหลเอ้ยกูเปิดให้อะเนี่ย เปิดกูก็เปิดให้ เพราะคุณ เลื่อนเหลือห้ากูรอตัดให้เนี่ยก็กูตายคนแรกกูโดนด่าอีกไอเวรเอ้ย
พี่กุ๋ย
ว่าไง
เนี่ยสวัสดีเขาสวัสดีไม่
เออสวัสดีครับสวัสดีครับทาดาเหรอ
ไม่ใช่เคนโซครับ
อ๋อเคนโซสวัสดีครับ
เป็นเพื่อนผมเอง
ดีจ้าดีจ้าเอาไปแล้วครับไปแล้วครับ
พี่กุ๋ยไปการไปโรงพยาบาล
แม่เอาหนูไปส่งบ้านก่อนได้ไหม
เอาได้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 
บ้าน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 อันนี้ก็ได้
บ้านไหนบ้านเรวจินป่ะ
บ้านแกงก็ได้หนูเบิกบ้านไปเองเบิกบ้านหรือเบิกรถ
โอ้บ้านเรวจินกับบ้านนี้อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองพี่ไปส่งให้ที่บ้านก็ได้
แล้วแต่พี่ก็ได้ครับ
ใช่ให้พี่กุ๋ยไปร้องเพลงให้ฟัง
ใช่
โอ้ no no no
เลิกพูดนะว่ากูโยนเกมกูเปิดให้เนี่ย
ไม่เมื่อกี้คือไอ้นี่มันเหลือคนเดียวไงแล้วพี่ยืนร้องแล้ว
ไม่พี่ไม่ได้ยืนร้องพี่ก็ไปต่อยเขาแล้วพี่ตาย
สรุปเมื่อกี้นายกนั่นไม่มีใครได้
ร้องอ่ะร้องโอ้โหร้องจบท่อนแล้วมั้งน่ะ
ไม่ ไม่มาดูโกโปรกูได้กูเข้าไปต่อยมึงอย่า อย่าอย่ามาใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้าย
เข้าไปต่อยเพราะเหลือคนเดียวไงพี่ก็เข้าไปต่อยเว้ยแล้วเพราะเลือดพี่มันเหลือห้าอยู่แล้วพี่เลยแบบว่าไม่อยากสู้ไง
ก็เลยมายืนร้องเพลง
อย่ายืนร้องเพลงพอนี้เหลือคนเดียวพี่ก็ไปต่อยแต่พี่โดนไม้หวดเมื่อกี้เลยตาย เออใครจะบ้ามายืนร้องเพลงตอนเหลือคนสุดท้ายบ้าบอลุงนี้กูให้มิวหวดก่อนดีกว่าแล้วกูค่อยไปร้องเพลง
อ้าว
แล้วกูค่อยเปิดดีกว่าน่าจะสบายกว่าเยอะเลย
สรุปเมื่อกี้นายกเก็บใช่ไหม
นายกเก็บนายกเก็บเนี่ยจ่าแล้วกูกลายเป็นตาบาปของแก๊งแล้วเนี่ยเชื่อกูป่ะ แล้วเข้าไปนอนเตียงบ้านลูจีเลยได้ไหมอุตส่าห์มาส่ง
ขอบคุณครับ
เออมันมีเตียงใช่ป่ะลูก
ใช่ เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะพี่พี่ขอเข้าไปนอนเตียงในนี้ได้ไหมอ่ะ
ต้องผ่านใจผมมาก่อนนะ
คิดสองร้อยครับ
ต้องผ่านใจผมมาก่อนนะพี่เก๋
โอ้ใจร้ายจังว่าชิเบลก็อุตส่าห์มาส่งคนดีขนาดนี้ก็ไม่มีนะ
ต้องผ่านใจผมก่อน
ถ้าเจ้าแมวคิดสองร้อยเนี่ยพี่จะไม่ว่าอะไรนี่พี่เป็นคนดีขนาดนี้ยังมาคิดกันอีกเหรอ
อาจะบอกว่าผมเป็นคนไม่ดีเหรอ
ทำไมแกเป็นคนคิดอะเมื่อกี้ฉันบอกว่าแบบให้พี่เขาเข้าไปนอน